เยี่ยมมากๆเลย
เช็คเที่ยว
เรียบร้อยเลยครับเสี่ยอาร์ม
ที่รอกระแสกระบะรอครับ
ปิดท้ายหลังเลิกงานครับ จัดไปหนึ่งผลงาน มิดล้อเลย กะจะถอยมาเป่ากองซะหน่อย ตกหลุมอากาศครับ
อาจารย์ชูวางยาครับ
จารย์ชูวางยาบ่ นี่เป็นบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับ ดินติดกระบะกันเยอะเลย ดินเหนียวด้วย ทีมงานโทรหนึ่งออมทรัพย์อิงอุ่น ที่บ้านโพหนึ่งเหนือ ตำบลปราสาทอำเภอบ้านกวด บุรีรัมย์ นี่ครับอ่านตามป้ายเห็นเลย บ้านสายโทหนึ่งเหนือ ทางด้านของจันชูครับ ไล่โคลนไล่น้ำ ในช่วงหลังเลิกงาน อยู่บริเวณก้นบ่อ อยู่ในช่วงแซะกระบะครับ เป็นไงเสียบอย เหงื่อหำออกไป <laughs> โอ้ดูดินติดแล้วนี่ เหงื่อหำออกเลยครับงานนี้ครับ สู้ๆครับเสี่ยบอยสู้ๆ เสี่ยบอยสู้ตาย เห็นดินติดดับแล้วเป็นลม เห็นนมสู้ตายครับเสี่ยบอยครับ <laughs> แม่นว่าเสี่ยบอย <laughs> เสี่ยนนท์สู้สู้ เห็นดินติดกระบะเป็นลมเห็นนมสู้ตายบ่เจ้า
วันก่อนอ่ะที่ต้มอ่ะ
<laughs> บ่เต็มเลยบ่
นั่นแหละ
<laughs>
21หรอ เมาอ่ะ เมา21
ฝั่งของจันโอเช็คเที่ยวครับ ได้คันละประมาณเท่าไหร่จันโอ
20กว่าแล้วผมไม่ได้ขึ้น
จันโอ 20 กว่า
ได้ 19ผมได้19คนละซ่อมขารถไถ
อ๋อ คนอื่นก็20 กว่าอยู่ เสี่ยบอยทำอะไรเนาะเสี่ยบอยนี่เนาะ ฝั่งของเสี่ยอาร์มก็ยังไม่เสร็จนะครับเนื่องจากดินเหนียวเหลือเกิน ขุดดินแล้ว ยังไม่แล้วไหนจะต้องมาเหนื่อยเอารถขึ้นอีก สุดยอดสุดยอด
ไม่มีใครที่ไหนทำครับ ผมที่แล้วคนเดียว
ฮะ
บายบาย
ผู้ใดก็
สาวขี่มอเตอร์ไซค์สามคน
ข่อยก็บ่เห็น
โอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์มา
โอ้ยเนี่ย คนตาดีกับคนตาบ่ดีเนาะ <laughs>
รักนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
เจ้า เด้ เพิ่น
เที่ยว
บายบายใส่เจ้านะ
ครับ ได้ตัวมา ได้ โอเคเลยเที่ยว กิเลสหนึ่งเที่ยว เดี๋ยววันไหน14เที่ยว
ไหนใครไป
รู้ได้ไกล
ก็นั่นแหละพวกเขาไปได้คนละโซนเนี่ยใครไปได้คนละโซน
ตามคนเดียวหรือมั้ง
นนท์เราจอดไหนนนท์
เอ๋ไม่ย้ายรถบ่อยวะ
ตอนนี้กำลังเอาตั๋วมานับ เอา เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบ โอ้อีกนิดเดียวนิดเดียว
มันไม่ได้รีแบบนั้นเลย
เอาไปแล้วไปแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 สุดยอด
มีการทำท่อด้วยเสียงท่อ
สุดยอดสุดยอด ทิ้งร่องรอยเอาไว้ครับ
นี่ใครว่าห้าสูบไม่แรง
ฮะ
นะ
ไม่รู้แล้ว
ใครว่าห้าสูบไม่แรง
<laughs> คันนี้30ไม่น่าจะอยู่
น้ำมัน 1,000
เท่าไหร่นะ22ครูเอมาแล้วครับครูเอสวัสดีครับ ได้หยังน้อนั่น โอ้ มื้อนี้สิฝากท้องไว้นี่เด้อมื้อนี้ <laughs> คุณครูเอคนสวยครับ
ทีนี้จริงๆ
นนท์เราจอดไหนนนท์
นี่แหละ
เอาเราจอดนั้นนะ เสียบอยเจ้าจอดไหน
ในของมันไป
เจ้านอนรถโยกวะ
อ๋อ
เจ๊
ตรงเนี้ยพี่
ฮะ
กำลังดี
มันจะบ่ตกสางสิ
ตรงนี้ก็ได้ กูกับอันนั้นอ่ะ นี่มาเสา
พี่ไปนอนไหนนอนนี่นะ
ใช่ ผมจะผูกเปนอนนี่แหละ
นอนกับจานโอไป
จานโอเจ้านอนอยู่ใส่
นะ
เจ้านอนอยู่ใส่เจ้า
นอนตรงฝั่งนู่น
ในนู้นนะในบ้าน
จอดหน้าบ้าน
อ๋อนอนหน้าบ้านผมมีเปมาผมจะผูกเปนอน
ผมรอผมก็ได้
เออ
แต่ว่ายังขึ้นหายใจถ้าจะถ่ายคลิปผมเนี่ย
เป็นยังล่ะ ว่าก็ดีจอฟังเนี่ยแต่นะ
ในเสียงโทรศัพท์มันจะมีเสียงอ๋ออ๋อ
เสียงยังกันนะ เสียงยังกันนะเห็นไหมบ้างเห็นไหมบ้าง
เยอะ
เอา
โทรศัพท์เสียงบอยเลย
อันนี้เสียงเสียบอยร้องไห้เพราะว่าแฟนทิ้งบ่หรือยังไง บ่เสียดอกว่าเสียบอยถึงห้องไห้นั่นไม่ยิ่งนี่ จะไม่ยิ่งละห้องไห้น้ำเหล้า
ห้องไหนยุ่เทือนนึง
ฮะ
ห้องไหนยุ่เทือน
จีรีนะ เจ้านะห้องไห้น้ำไม่ยิ่ง เจ้าห้องไห้น้ำคนไหน
คนนี้แหละ
คนปัจจุบันนี่นะ ว่าแต่ว่าคนปัจจุบันนี่เราเป็นไทยก่อน ข่อยก็ลืมแล้วเด้ว่า มันปัจจุบันมันหลายปัจจุบันนะ
ว่าความหายหมดรอเลยว่ะ
เสียบอยหน่อย ถ้าแม่นข้างหลังถ้าแม่นข้างหน้าน่ะข่อยมีข้างหนึงพอดีแต่ของเจ้าหายข้างหลังเนาะ
หาได้หาหัวย่างหาเลยนะ
เดี๋ยว
แล้วผมพี่ไป อะไรพอดีจัด
ฮะ
ยัดไม่หมดเลย
ว่า
มาบอกแล้วว่าเดี๋ยวพี่ซื้อของฮีโร่มาให้ใส่
ขึ้นไปขุดกระบะแล้ว ติดเยอะไหมนนท์ อ๋อนิดเดียว
ไม่นิดหรอ
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย สู่เขาลาสู่เขา บ้านเฮาน้ำท่วม บ่แรงเด้อน้ำท่วม ออกไป
สายมุ่งเหรอ
ข้างนอกไปหาซื้ออะไรกินกับพี่ไหม
เดี๋ยว
เออ
ลงน้ำไม่หน่อยวะ
เดี๋ยวบอยยกน้ำให้เขาเนี่ย
ไงไปยก
สวิตช์สองอัน
อันนี้มันลง นี่ว่ะ
เดี๋ยว
เอาสิขึ้นไปยัง เอา
ได้ สวิตช์สีที่มันมีไฟสีแดงนะ สวิตช์ที่มีไฟสีแดง ซ้ายอ่ะ
เอาแล้วเราขึ้นไปนั่นแล้วเราจะมานี่ได้ยังไง
ก็ดำลงแล้วก็เตะ
อ๋อ
ซ้ายอ่ะ
ให้ยกน้ำเลยแล้วก็เอาลง
ที่มันมีสวิตช์สองอันติดกัน
เออนั่นนะ
เมื่อกี้ไง ลงแล้วก็ลง ไหนอ่ะ
เอาคือว่าไม่เอาขึ้นสุดแล้ว
ขึ้นสุดแล้ว
<laughs>
มันอยู่สูงแท้พี่เหรอ
เออ
ไปเนาะมันตามลง
แมนหมายว่าไม่ยกแล้วคือบ่คืน
เออไปว่ายกแล้ว
<laughs> เออบักลานั่งอยังนั่นละบักลา นั่งอยังนั่นละ เอาลงมาดิ
ลงทำไมอ่ะ จะไปแค่ใหม่ไง จะไม่พ้น เอาใส่ข้างเดียวเอง
รถแรงรถแรงอ่ะ โอ้กัดฟันใส่เลยครับโอ้เอาเฮ้ยย่าเฮ้ยย่า อ้าว เหลือแต่ด้ามครับ
งานเข้าแล้ว ลงตัดแล้ว
โอ้หลุดเลย หักเลยวะนนท์
โป่งล่าง ที่แบบนี้แกดังโป่งล่างเลย
ขุดจนจอบหักเลยครับ โอ้โหนนท์ ขุดจนจอบหักเลย เรื่องเบิ้ลนี่ต้องยกให้เขา เรื่องเด้าต้องยกให้เขา แม่นบ่เสี่ยบอย
ฮะ ยกไป
<laughs> ยกให้เจ้าแล้ว
บนบอ
จะลืมเด้อข่อยไปบ้านข่อยเอาคนน้ำแข็งเจ้าไปน้ำ
เอาไปยะ
<laughs> เบิดแล้วบ่ โอ้ไม้แซะไม้แซะอยู่ข้างหลังนู่น
อยู่ไหน
อยู่กับรถเสี่ยบอยนู่นนะ ยืมเขามาบะ แล้วเอาของใครแซะตอนนั้น
ปาก
เหลือนิดเดียว อ้าวลงแล้วดับเครื่องแล้ว น่าจะหยุดแล้วมั้งครับ ส่วนจันชูของเรานะครับก็ยังคง เคลียร์หน้างานอยู่ เคลียร์พื้นที่ตัวเองอยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อให้ง่ายแก่การขุด เพื่อให้ง่ายแก่การ ทำงาน ในส่วนของรถแบคโฮนะครับ
พาเหล็กกี่ตัวม้ามือนี่
โอ้ยตรงอยู่มาแล้ว
เสี่ยบอยก็จะทำการ เฮ็ดหยังนั่น หุงข้าวติ
ตั้งหมอครับ
ล้างหม้อหุงข้าวไว้เนาะ
ครับ
ล้างหม้อหุงข้าว ไปสาดใส่ไก่ข่อยอีกบัดนี้ ไก่บอกโอ้กูปนายืนอยู่นี่เลย คุณยายมองเอ้าไปถืออีกแล้ว <laughs> เป็นเมืองนนท์ อย่าเฮ็ดเฮ็ด
<laughs>
นี่ยังล่ะ
โทรศัพท์ตกน้ำเรียบร้อย
เฮ้ยโทรศัพท์ตกน้ำได้จากไหน โอ้เทน้ำใส่โทรศัพท์ตัวเองครับเสี่ยบอยครับ
โอ้
จุ่มน้ำเลยว่ะ
เทข้าวสาร เดี๋ยวเช็ดก่อน นี่ไงแกล้งไก่บ่อยเป็นกี่ไหนนี่ชอบแกล้งไก่
เมื่อกี้นี่กำติดจรวดเลย
กำ เลย
ตายแล้วว่ะดิ
เช็คด่วนเช็คด่วน
ดับเลย
เปิดเครื่องให้มันนี่ก่อนเปิดฟ้าออก
เปิดยังไง ฟ้า
ได้พี่เนี่ย
ตรงนี้เปิดไม่ได้
เปิดได้พี่เปิดได้พี่เปิดให้
เปิดแบบไหน
โอเค
พอนเปิดเลยนะ ไม่มันจะเละแล้ว
เอ้า ก็ดับเฉย
เฮ้ยเปิดมามีหน้าจอคู่ด้วยครับเฮ้ยรุ่นนี้หน้าจอคู่ <laughs>
ก็ดับเฉย
ไม่ถ้าน้ำมันเป็นในข้าวท่านลงไปแล้วเอาขึ้นแบบนั้นก็ได้
เบื้องหน้าจอคู่นี้
ฮะ
เบื้องหน้าจอคู่นี้
โอ้ย
โอ้หน้าจอคู่ครับ รุ่นนี้ สุดยอดสุดยอด ถึงแม้จะโดนน้ำแต่ก็ไม่มีอะไรมาลบล้างความรักของสองคนนี้ได้
ยับเลยอ่ะ มันดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลยนะ
หวังว่าคนที่ อยู่หน้าจอนะครับถ้าดูอยู่ขนาดนี้ก็ อยากบอกให้รู้
โป้งลาง
ตัวเตรียมมาละ
พอใหญ่ต้อมมาแล้วครับพี่น้อง
ต้องกิเลกี่เที่ยว เยเล
เจ็ดเดียว
โอ้ยเขาก็มา14เที่ยวปะ
เออได้วันนี้ได้14เที่ยว
คนเดไปเท่เนี่ยวะมันต้องมีคนไปเท่สอง
เสียต้อม
เที่ยวน้ำ
เอ๊ะก็คนละเที่ยวเลยยายขี้เหร่ไอ้ไกลๆ
ทางไงไม่ใช่ท่องเที่ยวอ่ะ
ตัวเสียต้อมขึ้นไปถึงน้ำมาแต่ใสอีกละ
น้ำละน้ำฝนเมื่อวานในกระปุกมาเนี่ย
เยเล พอเยเลเขาว่าได้14เที่ยว
อ๋อ ลืมมาออกมันเถอะ
มีไอ้ต้อมมีตาลคนเดียวได้สองอ่ะ นอกนั้นมีแต่หนึ่งหมดเลย
พี่ไม่ได้ไป
เออ
นับตัวครับ
แล้วเขาว่ามาจากไหน14เที่ยวจ้ะ
อะไร
ยังไม่ได้นับ
โอ้ทำไมเจ๊ได้ตัวเยอะกว่าเขานี่
ตาลในแชมป์เลยตาล
เราได้กี่เที่ยวจ้ะ
ฮะ
เราได้กี่เที่ยว ไม่ไอ้ที่เทที่ไหนได้14
รับรองว่าคันของ ฟูโซ่นี่ตั๋วไม่มีหายครับ
ไอไปเที่ยวสองเดี๋ยววนกลับมากับประเทศนี่
คือกันละ25ใช่ไหม
งานเหมา
เป็น25
25ครับโอ้โหแชมป์เลยเสียบอยจะได้เท่าไหร่ก่อน
ห่างพี่ตั้ง6เที่ยว
23
เสียบอยได้23ป้า
อ่าเนาะวิ่งอยู่คนเดียว
ไม่ใช่
สุดยอดสุดยอด
21 บวก 1 <laughs> นนได้เท่ากันกับนนเลย
นนสองนน
ดูอ่ะ
กอดคอกันมาเด้นนสองนนเนี่ย
น้องนน21
ตอนนี้เสียบอยต้มน้ำแล้วครับเตรียมเชือดไก่แล้วครับแมนบอ
โทรศัพท์ห่างเลย
มันตรงเวลา10ไอเนี่ยเท่าไหร่
เอ้าก็ติดติ
ได้แค่นี้
ก็ติดอยู่ว่าหัน
3 4 5 6 7 8 9
มันติดอยู่ได้เด้ล่ะเสียบอย มันก็ติดอยู่ได้ล่ะ
ติด
9 20 21 21 บวก 1
ดูอีกดูชัดๆดูกันชัดๆหน้าจอคู่นะรุ่นนี้
เฮ้ยไปแกล้งมันได้นี่ ไอ้บอยชอบไปแกล้งมัน
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับช่วงเย็นของทีมงาน ทิ้งท้ายเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ